In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาและความจำเริญจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ทุกท่าน ครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ การดำเนินชีวิตของคนเรา ไม่ว่าอดีต หรือปัจจุบันตลอดจนกระทั่งถึงอนาคตก็ตาม มันมีเรื่องราวที่ เปลี่ยนแปลง จากของที่เคยมี แล้วไม่มีจากของไม่เคยมีก็กลับมามี ของเคยขาวอาจจะเป็นดำก็ได้ ของสีดำอาจ อยู่ต่อไปจะขาวก็ได้ การเปลี่ยนแปลงต่างเนี่ยมันเกิดขึ้น ทั้งที่ โดย อัลลอฮ์สร้างมาให้มันเปลี่ยนแปลงในตัวของมันเอง ก็มีหรือว่า อัลลอฮ์ให้มานี่ให้ ผู้ที่มีสติปัญญาเช่นอย่างมนุษย์เนี่ยได้รู้จักการเปลี่ยนแปลง ก็มีนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้ก็จะได้นำเรื่องที่ว่า มนุษย์เราต้องรู้จักการเปลี่ยนแปลงแล้วก็แก้ไข ถ้าหากว่าเราไม่รู้จักเปลี่ยนแปลงแล้วก็แก้ไขเนี่ยนะครับ แน่นอนเหลือเกิน เราจะประสบกับฟิตนะห์ ความทุกข์ยากลำบากเกิดวิกฤตอย่างมากมาย เหมือนอย่างกับ เราขับรถไป ถ้าเครื่องมันดับ เราถามว่าต้องแก้ไขไหมครับ อันไหนแก้ไขได้ก็แก้ไข แล้วก็ บางช่วงก็จะต้องเปลี่ยนแปลง โอ้อันนี้จะต้องเปลี่ยนออก อะไรตัวนี้จะต้องเอาซื้ออะไรใหม่มาใส่ก็ต้องเปลี่ยน หรือบางครั้งอาจจะต้องเปลี่ยนทั้งเครื่องเลย นี่ก็ต้องยอมรับข้อเท็จจริงอย่างนั้น บางคนบอก เราอยู่เคยอยู่ยังไงก็อย่างนั้น เราลองมองดูสรรพสิ่งทั้งหลายในโลกนี้นะครับ ที่อัลลอฮ์ให้มาเนี่ย ทั้งมนุษย์ก็ดี ทั้งสิงสาราสัตว์ต้นหมากรากไม้แม่น้ำลำธาร ล้วนแล้วแต่มีเรื่องเปลี่ยนแปลงกัน ทั้งสิ้น นับมนุษย์เรานะครับเกิดมาเป็นทารกนะครับเราเอาตั้งแต่หลังคลอดมา ก็มีการเปลี่ยนแปลง ช่วงหนึ่งไปช่วงหนึ่งช่วงหนึ่งไปช่วงหนึ่ง หูเคยเพียงแต่ได้ยินก็มาสามารถมาทำความเข้าใจสิ่งที่ได้ยินได้หัวใจก็คิดได้วิเคราะห์ได้ นี่นะครับมีการเปลี่ยนแปลงทั้งสิ้น ฉะนั้น เราเห็นได้จากอายะห์อัลกุรอานที่อัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ว่า อินนัลลอฮะลายุฆอยยิรุมาบิกอมินฮัตตายุฆอยยิรุมาบิอันฟุซิฮิม แท้จริงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะไม่ทรงเปลี่ยนแปลงกลุ่มชนหนึ่งกลุ่มชนใด จนกว่าพวกเขาเหล่านั้นจะเปลี่ยนแปลงในตัวของพวกเขาเองในกลุ่มของพวกเขาเอง ฉะนั้นบรรดาพี่น้องทั้งหลาย อัลลอฮ์สร้างมนุษย์มาเนี่ย เหมาะสมต่อการที่จะ แก้ไขและก็เปลี่ยนแปลง เหมาะสมที่สุด ไอ้แก้ไขและเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะครับ ถ้าแก้ไข ในเรือนร่างของเราที่อัลลอฮ์ให้มาเนี่ย มีตรงไหนที่เจ็บไข้ได้ป่วย เราก็สามารถที่จะแก้ไข ดูที่อัลลอฮ์ให้หยุกยามาให้วิธีการมาให้ วิชาการต่างๆมากับมนุษย์เพื่อที่จะให้มนุษย์มาแก้ไข นะครับแก้ไขนะครับ แต่หลายส่วนในร่างกายของเรานี่นะครับ แก้ไขได้ เจ็บไข้ได้ป่วยกระดูกหักอะไรนี่แล้วก็แก้ไข อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราเข้าใจกันง่ายๆแล้วก็หลายส่วนที่เราสามารถเปลี่ยนเลยเปลี่ยนแปลงเลยนะครับ บางคนที่เป็นโรคหัวใจ จากเปลี่ยนหัวใจ ลิ้นหัวใจก็ลิ้นหัวใจก็ดีเอา ลิ้นหัวใจในส่วนสัตว์อื่นเอามาใส่เปลี่ยนไปเลยก็มี ก็แสดงว่าก็เปลี่ยนแปลงได้หลายส่วนในอวัยวะของคนเรา ในเมื่ออัลลอฮ์ให้มาเนี่ยมันเหมาะสมต่อการแก้ไขและก็เปลี่ยนแปลงมนุษย์เราเนี่ย นอกจากตัวเองเปลี่ยนแปลงได้ผมยาวตัดให้มันสั้น อันไหนที่อัลลอฮ์ให้แก้ไขได้ เล็บยาวให้ตัดให้สั้น นี่ก็แสดงกันได้แต่อันไหนที่แก้ไขไม่ได้อัลลอฮ์เราก็ไม่ต้องไปยุ่ง นะครับเช่นโครงสร้างของมนุษย์มาเนี่ย อัลลอฮ์ให้มาลักษณะรูปทรงนี้เราก็ไม่ต้องไปยุ่งนะครับ ไม่ต้องไปเปลี่ยนจมูก ไม่ต้องไปเปลี่ยนตาไม่ต้องไปเปลี่ยนหูให้มันอยู่ อย่างที่ปกติของมันนี่เราอาจจะดูใหญ่ไปหน่อยเล็กไปหน่อย คนนู้นใหญ่หน่อยคนนี้เล็กหน่อยอันนั้นมันความเหมาะสมกับมนุษย์ที่อยู่ร่วมกัน ถ้าอะไรต้องสวยเหมือนกันแล้วก็เท่ากันเนี่ยถามมนุษย์จะอยู่อย่างไร และใครจะจำหน้าใครได้ไหม เพราะว่าอัลลอฮ์สร้างมนุษย์มานี่ เหมือนกันหมด นะครับตาเหมือนกันปากเหมือนกันจมูกเหมือนกันหมด ถามว่ามนุษย์จะอยู่กันอย่างไรในโลกนี้ ไม่รู้ว่าใครเป็นใครพอมองไปเนี่ยมันก็เหมือนกันหมด ลำบากมาก ที่พระองค์ให้มานี่ที่แตกต่างกันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเมตตาเราแล้ว เราได้จำได้ว่า คนในครอบครัวของเรานี่ลักษณะเช่นนี้เช่นนี้ไปมองคนอื่นอันนี้ไม่ใช่ เราก็จะได้เป็นผู้ปฏิบัติถูก นะครับไม่ใช่ไปเจอใครก็หน้าเหมือนกันหมดก็ลวนลามว่ากันไปเรื่อยไปนึกว่าภรรยาของเราก็ไม่ใช่ นะครับฉะนั้น ในเรื่องอย่างนี้ ก็อยากจะได้เรียนกันท่านทั้งหลายว่ามนุษย์เนี่ยเหมาะสมในการเปลี่ยนถ้าอะไรที่เปลี่ยนไม่ได้ ก็มี อะไรที่มันเราทำเองไม่ได้ ก็เช่นอย่างกับฟันของเราอัลลอฮ์ให้ เจริญงอกงามมาต่างกับผมผมนี่ยาวเราตัดได้เองก็ยาวตัดแต่ฟันเวลายาวขึ้นมาถึงกำหนดอัลลอฮ์ก็ให้หยุด เพราะว่าถ้ายาวไม่หยุดเนี่ยมันเรื่องที่มนุษย์ ตัวเขาเองก็ทำไม่ได้มันลำบาก มันของแข็งมันเป็นเหมือนกระดูกที่งอกออกมา ฉะนั้นในเรื่องอย่างนี้เราไม่ต้องไปยุ่งกับในเรื่อง การที่อัลลอฮ์ให้มาในลักษณะของเราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ต้องไปวุ่นวาย แต่เราวุ่นวายถึงที่ว่าเรามองแล้วเนี่ยลักษณะอย่างนี้รูปร่างมนุษย์ที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้อย่างนี้เนี่ย จากเล็กมาโตจากทารกมาเป็นเด็กจากเด็กมาเป็นผู้ใหญ่เรื่อยมาเนี่ยถามว่ามีใครสรรสร้างมนุษย์ได้อย่างนี้ไหมไม่มี มนุษย์สร้างหุ่นยนต์ได้ แต่ถ้าว่าจะสร้างให้เป็นมนุษย์จริงๆได้ไหมก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นในเรื่องอย่างนี้เราก็มองดู และอีกประการหนึ่งหน้าที่ของเรา ที่จะต้องมองดูตัวเราที่อัลลอฮ์สร้างมานี้ก็คือหน้าที่ของเราเนี่ยมันอะไรกันแน่ คนเราอย่าลืมว่า เป็นมนุษย์ถ้าไม่มีหน้าที่เนี่ยมันไร้คุณค่านะครับ คนเรานะครับ ไม่มีงานทำไม่มีหน้าที่อะไรเลยอยู่ในสังคมไปหางานที่ไหนเขาก็ไม่ให้ทำงาน จะเข้าสังคมการกุศลอะไรเขาก็ไม่ให้เข้าเขาไม่ให้ทำเลย ถามว่าคนคนนั้นมีคุณค่าอะไรไหม ไม่มี นี่ที่ไหนก็เรียกร้องต้องการให้เราไปทำ ทางราชการก็เรียกร้องให้เราไปช่วยทางเอกชนก็เรียกร้องให้เราไปทำงาน นี่แสดงว่าเราเป็นคนที่มีค่า ถ้าคนที่ไม่มีค่าทำอะไรไม่เป็นเลยทำอะไรไม่รู้เรื่องเลยไม่มีความรู้ถามว่าใครเขาจะให้คุณค่าที่จะให้ไปอยู่ร่วมกับเขา ฉะนั้นที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มนุษย์มีหน้าที่นั้นแสดงว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย ได้ยกเกียรติ คุณค่าของมนุษย์วะละกอดกัรรอมนาบะนีอาดัม แน่นอนเราได้ให้เกียรติกับลูกหลานของอาดัมคือมนุษย์นั่นเอง ฉะนั้นมนุษย์ทุกคน ก็มีหน้าที่ พอมีหน้าที่ที่จะต้องกระทำตามคำสั่งของอัลลอฮ์และรอซูล แน่นอนเหลือเกินอัลลอฮ์ก็มีเรื่องตอบแทนให้ ตรงนี้เห็นได้ชัดมันเป็นเรื่องที่เข้าใจกันไม่ยาก ไม่ต้องมีวิเคราะห์อะไรกันมากเลย อัลลอฮ์ให้ทำงานอัลลอฮ์ตอบแทนให้ มันก็มีความเป็นธรรมถูกต้อง ในระบบที่การเราดำเนินชีวิตคนหนึ่งให้ทำงานแล้วก็มีผลตอบแทน แต่ถ้าหาว่าคนไม่ทำอะไรเลยเนี่ย สมควรที่จะตอบแทนไหมเขาก็ไม่ได้อะไร มันก็ถูกต้องแล้ว ที่อัลลอฮ์บอกไว้เนี่ยกันกุลลุมริอิมบิมากาซบารอฮีน มนุษย์เรานั้นทุกคนนะครับถูกประกันด้วยการกระทำ ตรงนี้เราจะต้อง สอนลูกสอนหลานไว้เลยว่าอัลลอฮ์ประกันมนุษย์เนี่ยด้วยการกระทำ ถ้ามนุษย์มีการกระทำแล้วอัลลอฮ์ก็ประกันให้ในผลตอบแทน ฉะนั้นผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้มีเกียรติในรูปแบบที่ว่ามีการกระทำด้วยตัวเอง เราอย่ามาถกเถียงกันเลยว่าทำอันโน้นให้ได้ไม่ได้อันนี้ให้ได้ไม่ได้ แต่เรามาถามตัวเองเรามาเถียงกันเองว่าเรื่องนี้อัลลอฮ์ใช้เราไหม ใช้คุณไหมใช้ผมไหม ถ้าใช้แสดงว่าทุกคนต้องทำใช่ไหมครับทุกคนต้องทำ ผมทำได้คุณทำได้ไหม คุณทำคุณสุดความสามารถหรือยังคุณทำได้แต่ผมทำไม่ได้อันนี้ผมสุดความสามารถหรือยังแต่สุดความสามารถแล้วก็ถือว่าจบ คือหน้าที่ต้องทำ แต่เราไม่ทำแล้วก็เราก็มานั่งเถียงกันว่า คนนู้นจะเอานู้นไปให้คนนี้จะเอาเรื่องนี้ไปให้ได้ไหม เราจะเถียงกันทำไมล่ะในเมื่อทุกคนถูกใช้ให้ทำก็ทำไปสิครับ ทำไปเลยครับ เราจะต้องลงมือทำกันจริงๆด้วย ฟัตตะกุลลอฮะมัสตะตอตุม พวกเจ้าจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์จนสุดความสามารถ นี่แหละครับจนสุดความสามารถก็คือแสดงออกความยำเกรงต่อเรื่องนี้อัลลอฮ์ห้ามเราเลิกสุดความสามารถหรือเปล่า หรือถูกบังคับนั่นเขาเรียกว่าเกินความสามารถของเราเช่นเรื่อง ดื่มเหล้า มีใครบังคับไหม ไม่มีบังคับเราเลิกได้ไหมได้เอาถ้าเลิกได้ถ้ามีคนเอาปืนมาจี้ว่าต้องดื่มอันนั้นแล้วสุดความสามารถที่เราจะงด อันนั้นก็ว่ากันไปอีกประเด็นหนึ่งอัลลอฮ์จะไม่บังคับ นอกจากเท่าที่ความสามารถ ฉะนั้น ถามว่าเรื่องนี้คุณทำมาได้ และคุณจะหยุดได้ไหม นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องไม่ดี คุณทำได้ และถามว่าตอนทำคุณก้าวเข้ามาได้แล้วคุณจะเลิกคุณก้าวออกได้ไหม นี่มนุษย์ร่างกายของมนุษย์เนี่ยนะครับ ถามว่าเดินไปข้างหน้าเนี่ยจะเลี้ยวเดินกลับมาข้างหลังได้ไหม เราก็เดินได้เอาทำไมล่ะคุณรู้ว่าคุณตัวคุณในก้าวเดินมานี่ผิดทาง ข้างหน้ามีแต่ขวากหนามมีแต่สิ่งอันตราย และคุณสามารถจะเลี้ยวย้อนกลับมาได้ไหมได้เอาได้ทำไมคุณไม่ทำถ้าคุณต้องไปข้างหน้าอย่างเดียวถอยหลังไม่ได้ ข้างหน้าผิดก็ต้องไปที่ผมเคยยกตัวอย่างและต้องอธิบายให้กับ คนที่ เด็กรุ่นหลังเข้าใจก็คือเราจะทำตัวเป็นเรือยาวเข้าคลองเล็กได้ไหม ไม่ใช่เช่นนั้นนะครับเรือยาวเข้าคลองเล็กนี่หมายความว่ามันจะหมุนไม่ได้ เราจะเป็นอย่างนั้นเลย มนุษย์เราไม่ใช่เรือยาวแล้วไปเข้าคลองเล็กๆพายไปข้างหน้ารู้ว่าผิดทางก็กลับไม่ได้เพราะเรือมันยาวหมุนไม่ได้ แต่อย่างไรถึงจะหมุนไม่ได้ก็ถอยหลังก็ยังได้ มนุษย์เรานี่พร้อมที่จะแก้ไขได้สมมติเดินไปนี่รู้ว่าผิดทางแต่ไปไม่ได้แล้วคนบอกว่ากลับได้มันก็บอกกลับไม่ได้ถ้าคุณหมุนกลับไม่ได้คุณก็ถอยหลังกลับได้ นะครับมนุษย์เราเนี่ยเดินถอยหลังก็ได้นี่คือลักษณะ ที่อัลลอฮ์สร้างมานี่พร้อมในการที่จะ แก้ไข ก้าวเดินไปข้างหน้าได้เดินถอยหลังได้ เดินไปข้างๆได้ข้างขวาได้ข้างซ้ายได้ นี่คือความ รอบด้านของมนุษย์ที่อัลลอฮ์สร้างมา ในเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วนะครับพี่น้องทั้งหลาย เราอย่าลืมนะครับทุกวันนี้เราดำเนินชีวิตเนี่ย ข้อผิดพลาดของเราเนี่ยมีเราต้องยอมรับจะมากหรือจะน้อยก็ตาม กุลลูบานีอาดัมคอตตะ วะคอยรุลคอตตะอีนัตตวาบูน ท่านนบีได้กล่าวว่า มนุษย์ทุกคนถ้ามีความผิด และคนที่มีความผิดที่ดีที่สุดนั่นคือคนที่กลับเนื้อกลับตัว นะครับคนมีความผิดที่ดีที่สุดนั้นกลับเนื้อกลับตัวการกลับเนื้อกลับตัวการที่เราเปลี่ยนแปลงแก้ไข จากสิ่งที่ไม่ดีไปสู่สิ่งดีเหมือนกับคนขับรถนะครับ เราขับไปเครื่องดับเนี่ยเราก็ต้องแก้ไข แก้ไขลงมือแก้ถ้ามันติดขึ้นมา ถามว่า คนเขาก็ชมเชยคนนี้เก่ง ขับรถไปเนี่ยรถ มันก็เสียแล้วก็สามารถแก้ไขรถวิ่งต่อไปได้ปกติ นี่แสดงถึงการชมเชย นะครับฉะนั้นคนเราในเมื่อทำผิดแล้วกลับเนื้อกลับตัวมาเป็นคนดีนะครับลูกหลานชื่นชมยินดี ลูกหลานชื่นชมยินดีถ้าหากว่าเล่าให้ลูกหลานฟังครั้งใดลูกหลานจะดีใจ ลูกหลานภูมิใจนะครับ เช่น ปู่เคยเล่นการพนันมาอย่างโชคโชน ดื่มเหล้าเมายามาตลอด เวลาอยู่ต่อมาก็เลิกทิ้งเด็ดขาดจนกระทั่งอายุมากแล้วก็ไม่ย้อนกลับไป แล้วมาเล่าให้ลูกหลานฟังพอลูกหลานพูดถึงเรื่องดื่มเหล้า หรือว่าในเรื่องจะไปเสพยา ปู่นี่ก็จะพูดได้เลย ว่าเนี่ยปู่เนี่ยเคยติดมาเคยดื่มมาแล้วก็เลิกได้ ไม่มีอะไรที่จะ เราจะทำไม่ได้เราตั้งใจเลิกขอต่ออัลเลาะห์ให้เราได้หันห่างออกไปจากความชั่วนี่ แล้วทุกวันเห็นไหมปู่ก็ไม่ได้ยุ่งเลย ลูกภูมิใจ ว่าปู่นั้นคนเคยเลว แต่ตอนนี้ดีแล้วคำว่าเคยเลวคือปัจจุบันนี้ดี แต่ถ้าคนเลวจนเคยนั่นคือเลวตั้งแต่ต้นยันจบก็เรียกเลวจนเคย นะครับฉะนั้นในเรื่องอย่างนี้ ก็อยากจะได้นำเรียนกับท่านทั้งหลายขอให้ช่วยดูลูกหลานของเรา แล้วก็เราพยายามนำสิ่งที่ดี ที่เราสามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้ เล่าให้กับลูกหลานของเราฟัง เราจะถลำไปในอดีตในเรื่องไม่ดีแต่เราเลิกแล้วเอามาเล่าให้ลูกหลานฟัง เพื่อที่ลูกหลานจะได้เห็นว่าอ๋อของไม่ดีนี่เลิกได้ ไม่ใช่ว่าถ้าใครทำเรื่องไม่ดีแล้วก็ยันตายเลิกไม่ได้ไม่ใช่ เราทุกคนมีข้อผิดพลาดในอดีตกัน และในปัจจุบันนี้เราแก้ไขได้เล่าให้ลูกหลานฟังเพื่อที่จะให้ลูกหลานนี่เกิดความเข้าใจว่าของเลวเลิกได้นะครับผมอยากจะตั้งชื่อให้ทุกคนได้เข้าใจว่าของเลวนั้นเลิกได้นะครับของไม่ดีนั้นเลิกได้ไม่ใช่ของไม่ดีแล้วเลิกไม่ได้นะครับฉะนั้น ระบบที่ศาสนาให้มีในรูปแบบของการเตาบะห์เนี่ย มันชี้ให้เห็นถึงสังคมของเราเนี่ย จะเป็นสังคมที่เจริญก้าวหน้าได้ และก็ยอมรับซึ่งกันและกันได้ นายกมาอยู่ร่วมกับเรา นายกเป็นคนที่เคยไม่ดีมาก่อน มาอยู่ร่วมกับเราก็เป็นคนดีทำอามัลอิบาดะห์พูดจาไม่ด่าทอใครไม่ก้าวร้าวใคร เลิกหมด ถามว่าคนคนนี้น่าได้รับการชมเชยยินดีไหม น่าได้รับการชมเชยยินดีในรูปแบบที่จะได้เป็นตัวอย่างแสดงว่าคนที่ยอมรับความจริง คนที่เตาบะห์เนี่ยเขาเรียกคนยอมรับความเป็นจริง ความจริงในคำสั่งของอัลลอฮ์ ตูบูอิลัลลอฮิเตาบะตันนะซูฮา หมายถึงอัลลอฮ์บอกพวกเจ้าจงเตาบะห์กับเนื้อกับตัวอย่างจริงจังเถิด นี่ก็คือในอัลกุรอานบอกและในอัลกุรอานบอกเป็นครั้งที่90ครั้งสุดท้าย ที่อัลลอฮ์เรียกยาอายุฮัลลซีนอามานูตูบูอิลัลลอฮิเตาบะตันนะซูฮานะครับครั้งที่90และเป็นครั้งสุดท้ายในอายะกุรอานที่อัลลอฮ์เรียกให้เตาบะห์อย่างนี้นะครับ ฉะนั้นบรรดาพี่น้องทั้งหลาย เรื่องของการที่เราจะต้องกลับเนื้อกลับตัว นอกจาก จะเป็นการยอมรับความเป็นจริงที่ตัวกระทำ แล้วยังยอมรับในคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่บัญชาการมา ที่สั่งมาให้กับเนื้อกับตัว แล้วก็ประการสุดท้ายก็คือ ทุกคนนั้นจะได้นำไปเป็นตัวอย่างว่าคนไม่ดีนั้นสามารถจะเลิกได้ สามารถที่จะเป็นคนดีได้นะครับก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้วะบิลลาฮิตอฟิกวะลิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us.